ทำแน่ทำแน่ แต่ถามว่าน้องแนนมีแฟนนะครับไม่ใช่ ไม่น่าเชื่อเป็นพี่ต้น ไม่น่าเชื่อเป็นพี่ต้น
อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก
สู้นะ สู้ อีกแล้ว
อะไร พอแล้วดีแล้วดีแล้ว
อีกก่อน นะ นะ
พรุ่งนี้
โอเค วันนี้เลยไหม
ฮะ
วันนี้เลยไหม
วันนี้เลยเหรอหน้าเต็มอยู่
พอดีนะ
<laughs> เออพรุ่งนี้หน้าไม่เต็มผมไม่เต็ม แต่ผมอาจจะเต็มอยู่
แต่หน้า
แต่หน้า
ขนตา
ชอบขนตาวันนี้มาก
เซ็กซี่มาก
เหรอ
กินแล้วเปล่ากินนมอุ่นไหม
ไม่กินแล้ว
มันจืดไม่อ้วนหรอ มันจืดกินเหรอ
กินแล้วสูงขึ้นไหม
กินแล้วสูงขึ้น
จริงเหรอ
จริงเห็นให้พี่ต้นหน่อย
แล้วถ้าไม่สูงก็พรุ่งนี้เดี๋ยววัดนะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ต้องสูงขึ้นเลยนะ
สูงขึ้นแน่นอนจริง
จริงเหรอ
พี่บ้าโอ้โหฉันจะรีบเขียนแนนแนนหลบหน่อย
อะไรผม
ไม่
โอ้หวานมาก
เป็นไรวะ
พอเนาะ
นั่งแบบแนนแนนเฮ้ยแนน
มามา นี่ไงสามคนนี่ไงแต่มันสลับพอดีไม่ใช่หรอเน่พี่แนนพี่นันเหมือนเป็นช่อง
ต่อให้ต่อให้
ถ้าคิดในแง่ดีอ่ะฉันกับแกก็สลับกันพอดี
อืมมันสลับกัน
แต่คือขึ้นจังหวะ
ยัดเข้าปากเลย
หวานหวานหวาน
หรือมาหรือมา
หวานไหมหวานไหม ทำหน้าหวานเนาะหวานหวาน
หวานมาก
อะไร อะไร ก็โดดยางไม่ใช่เหรอ
นี่ฝากเอาทูบไปจุดไหว้
หลายกิจกรรมมาก
น่าทาทา
น้ำใสป่ะ
มันเป็นคือแค่มี make up remover ไงใช้ make up remover ก่อนแล้วก็ถึงจะโทนเนอร์ตามแบบให้แบบมันผิวมันเท่ากันอะแล้วก็ ครีม
เห็นดูลักษณะ
จบวีคนี้แล้วสาวเปรี้ยวไม่มีแล้วอาบน้ำได้แล้วเลิกเปรี้ยว
กินตัวฮะ
เลิกเปรี้ยวไม่เอาเลิกเปรี้ยว
เห็น
อาบน้ำ
เห็นแก่ที่เคยแบบว่า ดูแล
ปันดีฮะ
บันดี้เป็นอย่างดีอะไร
ไม่ขอโทษ
พี่แนน เพราะอะไร
ไม่แบบว่า
ว่าอะไร
ขอโทษวีที่แล้วไง
ขอโทษแหละ
ขอโทษ
ขอโทษทำไม มันดีค่ะขอโทษเลย
สวัสดีครับ
ขอโทษทำไม
พี่อาบยัง
ขอโทษทำไม
ก็แบบว่า
อ่า
ที่แบบไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืมแล้วไงต่อ
ใช่อยากขอโทษ
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ก็แบบเออ
อืม
อาทิตย์แล้วก็ ส่วนเพลงก็ยากด้วยใช่ป่ะแล้วแบบ
อืม
เหมือนแบบ มันก็กลัวกลัวใจตัวเองด้วยไม่คือแบบ ไม่ใช่คือแบบว่า
ว่า ว่าไม่มีสมาธิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
การซ้อม
คือเขาคือเราอยู่ด้วยกันมาบ่อยใช่ป่ะตั้งแต่ เขาอยู่แนวแล้วเขาเรียกแบบ
แล้วแบบอะไร
มันก็แบบเขาเรียกอะไร
ใจกูใจไม่ได้ทำพังนะอืมต่อ
มันก็แบบเออเริ่มแบบคิดอะไรอย่างเงี้ย
คิดอะไร
เอ้า
อะไรไงต่อ
ก็เลยแบบว่า ลองลองอันนี้ดูอาทิตย์ที่แล้ว
แล้วไงต่อ
กลัวแบบ เรามาล่าฝันใช่ไหมก็เลยแบบ
ใช่ใช่
ก็แบบ ยังไม่อยากอะไรตอนนี้เขาเรียกอะไรมันมาล่าฝันก็เลยแบบ ยังไม่อยาก
อะไร
กลัวใจตัวเองไอ้นี่ไอ้นี่ก็เลยแบบ
อะไร
อาทิตย์แล้วก็เลยพยายามห่างแนนนิดนึงอะไรเงี้ยกลัวแบบ กลัวเขาเรียกว่าอะไรกลัว กลัวเขาเรียกว่าอะไร
ไปอาบน้ำนอน
ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไปอาบน้ำนอน
กลัวหลงเดี๋ยวกลัวหลงรักแนนไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ก็แบบเออนั่นแหละ อันนี้รู้แล้วแบบว่าโอเค แล้วก็สู้ด้วยกันเข้าใจป่ะคุยกัน
ไปอาบน้ำนอน
มานี่ก่อน ตีกันก่อนตีกันก่อน
ดีแล้ว
ดีแล้วนะ
เออ
ขอโทษที่แล้ว
เออ
แบบว่า ขอโทษนะ
อาบน้ำเร็วๆจะได้รีบนอน
แล้วขอหนึ่งนาที
อะไร
ขอโทษที่แล้วแบบว่า คือก็กลัวแบบ
ซีนนี้ดูเหมือนที่ที่ที่
บทบทเรียนก่อนพี่ว่า
เออ ที่แบบ เหมือนมากเลย ดูเหมือนมาก
จ้า
ไม่ก็อยากบอกว่า <coughs> ก็รู้สึกดีๆกับแนนมากแล้วก็แบบ รู้สึกดีมากก็เลยแบบมันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่มันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอะไร
ทำไมต้องมองผ่านหัวไปด้วย ฮะเปล่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่อ่ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็เลยแบบลองลองลองชั่งใจตัวเองดูอะไรเงี้ย ลองพยายามห่างดูอะไรเงี้ยแต่มันแบบมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะมันรู้สึกดีอะไรเงี้ยเออ ก็สู้ๆไปด้วยกัน
ดี
ดีแล้วนะ
ไปอาบน้ำ ตา
สวัสดีครับ
จะปิด
เหินฟ้าชอบเพลงใคร
ชอบเพลงเนี้ยครับ ชื่อเพลง
ชอบชอบเพลงหรือชอบเขา เอาใจลืมไปออกสื่อ
แปลกไหมมันแปลกไหมรู้สึกดีขึ้นมา จากเคยคิดว่าเจอบ่อยไป กลับเกิดความลึกซึ้งขึ้นในใจ นี่ฉันเป็นอะไร คิดถึงเธอทุกคืนยิ่งผูกพันยิ่งแยกไม่ออกว่าคือความห่วงใย หรือห่วงที่เรามีข้างใน หลายครั้งที่ไม่เข้ากันทุกครั้งเราดันเข้าใจ ก็ไม่รู้ทำไมฉันเองก็ไม่รู้ รักเธอตั้งแต่เมื่อไรฉันหวั่นไหวตอนไหน กัน ใจของฉันยิ่งตามไม่ทันฉันต้องทำไง ก็ไม่รู้ว่ารักเธอสักเท่าไรแต่ที่รู้ตัวมาตั้งหัวใจฉันให้เธอ ก็อยากจะรู้ใจเธอเหมือนกันเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเวลามองดาวคิดถึงกันบ้างไหม ยิ่งผูกพันยิ่งแยกไม่ออกว่าคือความห่วงใย หรือห่วงที่เรามีข้างใน หลายครั้งที่ไม่เข้ากันทุกครั้งเราดันเข้าใจ ไม่รู้ทำไมฉันเองก็ไม่รู้รักเธอตั้งแต่เมื่อไรฉันหวั่นไหวตอนไหน กัน ใจของฉันยิ่งตามไม่ทันฉันต้องทำไง ก็ไม่รู้ว่ารักเธอสักเท่าไรแต่ที่รู้ตัวมาตั้งหัวใจฉันให้เธอ รักเธอตั้งแต่เมื่อไรฉันหวั่นไหวตอนไหน กัน ใจของฉันยิ่งตามไม่ทันฉันต้องทำไง ก็ไม่รู้ว่ารักเธอสักเท่าไรแต่ที่รู้ตัวมาตั้งหัวใจฉันให้เธอ ตรงไหนรักตรงไหนฉันตอบไม่ได้เลย บางครั้งอยากใช้ไม่กับเธอ เบื่อหน้าเธอก็จริงตอนมาเจอ แต่แล้วก็แพ้เธอ ฉันรักเธอใช่ไหม
ไป อยากอยู่นานๆเพื่อ วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ไปละวันพรุ่งนี้รักเราเอามา วันพรุ่งนี้ไปรักเราจะเป็นอย่างไร จี ไอ้ดีก่อนดีแล้วจี
ดีแล้วเมื่อกี้ไง
ไม่เคยรักไม่เคยรู้ อ่ะสวดมนต์แล้วเหรอ
อ่ะ
ขอน้ำหอมหน่อย หอมเนี่ยชอบ
สะดุดรักเหรอ คือว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะเข้ามาเนี่ยอ่ะโอเค แย่งกันมานั่งหน้าหมดเลยเมื่อกี้นี้อยู่ข้างหลัง
พี่เทียมนั่งแล้ว
นั่งนานแล้วนะ อ่ะแล้วไม่เหินไม่วิ่งมาด้วยอ่ะ
อะไรครับ
ไม่เหินไม่วิ่งมาด้วย
อ๋อผมผมมีแล้วครับ
ใครหรอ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 